สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ มื้อนี้ เข้าในเมืองครับผม เนื่องจากไปรับลูกชายมาครับผม พุ่นล่ะ แต่เมืองร้อยเอ็ดพุ่นล่ะครับไผนี่
สวัสดีครับไพครับ
อ๋อ ครับพอดีเป็น ได้หยุดเรียนอาทิตย์นึงนี่แหละครับผมก็เลยพอดี เลยไปรับเลยไปรับพอดี ทางผ่านมาพอดีครับพะโยขาเนื้อใหม่ๆเลยครับอยู่เขียงบันไม้นี่ครับ โยขาได้สองทุ่ม กลัวๆเลยพอดีผ่าน เอามาขามาดีเลยครับผมก็เลย โค้งกลับเลยนะครับตับใหม่ๆขาใหม่ๆพอดีออกมาครับผม นี่ส่วนเสือครับผม นี่มันแท้ สามสิบกีบ นี่เพีย เพียเลือดทั้งน้อยครับผม อยู่ครัวนี่เองครับผมเพิ่งมาถึง ขาตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆแล้วครับ พอดีเลย พอดีได้ซอยจุจักหน่อยครับมื้ออื่นยังสิก้อยสู่ คุณพ่อคุณแม่กินแล้วครับ นี่ผมจุจักหน่อยก่อน เพราะว่าน้ำลายแตกครับผม เนื้อใหม่ๆเนาะมันจะแซ่บสวัสดีครับมาเด้อ
นี่
แก้วครับอาทิตย์ เบาได้เบาดนบ่ได้ครับผมน้ำลายแตก เดี๋ยวผมสิล้วนให้เพิ่นอยู่ ให้กินสุก ขัวกับขัวใหม่ๆครับผม พริก ใส่ไปเลยซุมื้อ
พ่อ
อืมโอเคพอแล้ว
ยังไง
เอาไว้ให้ละ แต่ ดิบบ่ให้กินเด้อดิบ ว่าจะลวนให้อยู่ อยากไป อยากจะกินสุกแล้วไป
อยากแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ อยากกินตอนได้เอา แล้วจะซอยให้เป็นล้วน หืม ส่วนเสืออยู่บน
อืม มันยำยากมัน
กันอยากหยำยาก
อืม
ติดมันติดเอ็นนิดหน่อย พอดีครับผม มาก็เกี่ยวขาสี่ทุ่มแมนครับเกี่ยวขาได้สองทุ่มเขียงบันไม้ครับ พอดีเลย ได้กิน เนื้อขาใหม่ๆสดๆครับผม จุ เดี๋ยวเชิญสิล้วนไปเพิ่นเย็น
เนื้อเด้งนุ่ม
นี่เขียวยำบ่ล่ะ
นี่
เหรอ โอ้ เนื้อนุ่มดีขนาดเลย
แต่เหนียว
อืม โอ้สิได้ว่าอยากละสิ ครับสิล้วนไปเพิ่น
ไม่พอ
โอ้ โอ้ย
เออเกือบเหีย
เอาไปเซ็ตส่งของไหมล่ะ
ไม่พอจริง
อย่าไปเซ็ตส่งเจ้าของไว้มือเจ้าของเปลี่ยนไหม โอ้ย
ๆก็จะจับไม่พอจริง
เออจับกับบ่ว่าดอกมัน มือถือแหมมันเปลี่ยน อย่าไปเซ็ตเก่งเจ้าของไหม
ไม่ได้ปวดเลย
อืม อื่นสิ ก้อยสุพ่อ หนูกินน้ำ มื้อนี้ ซอยจุพอสำนึงแหละครับ อืม
พ่อจะกินอะไร
เป็นล้วนแล้วนี่
พ่อ พ่อจะกินอะไร
นี่ที่ตอนนี้หน่อย เราไปกินหลายได้ล่ะ ผมก็จะก้อย ก้อยเสือครับผม จิ้มได้เป็น ตอนงามๆไว้แต่ก้อยไว้อื่นเศร้าครับ นี่ก็เสือสักหน่อย พ่อก็สิกินน้ำมือกันสุกเลย โอ้คือยากแต่ละ สุกแล้วมันจะกินได้บ่ล่ะครับนี่
เหนียว อืม
รวนแก๊สข้าวเดียวครับผม ครับ สีล้วนเนื้อ ชั่วสิมาฮอด เดินทาง ไปกลับหกชั่วโมงครับไปกลับร้อยเอ็ด กินแนวแซ่บๆนี่แม่เนาะ มาฮอดกันเลย นี่ครับรวนมาเรียบร้อย สุกเรียบร้อย เอากินเลย เอาเข้าใช่ไหม กินเลยผักไม่ต้องห่วงหรอก อืม ฟังเสียงผู้เป็นแต่แซ่บแต่เสียงหย่ำนะ ฟังเสียงหวะผู้เป็นแต่แซ่บแต่เสียงหย่ำ เดี๋ยวนี่จิ้มเจียวนี่ โอ้ยน้ำลายแตกกับผมหอมข้าวคั่ว ยำแหลกอยู่บ่ล่ะ หืม อืม นี่นุ่มๆหน่อยครับ เมื่อย่างเลยนุ่ม ตับครับตับ ผมแทนหน้า แต่ก้อยครับมือ เลยเอาเขาวะ จะไปดูทำไมมันก็เนื้อแต่ต้น สามสิบกีบ กับคำแท้อ้น คำแท้หน้าครับตับครับผม ครับเงาเดียวครับผม สองสาว อืม น้ำมะขามสิ
ครับ
กินเมื่อไรแล้วครับผม น้ำครับด้วย ยำมันด่วนเลยเด้อ
แข็ง
ล้างมือเลยสิเลยกินเนาะ อืม
ยังไงกันยังบ่ขาด แข็ง
กลับเลยเว้ย ดูเปิด ได้ไม้สดๆมันกัดได้การแล้วครับ แซ่บจริงๆเลยแหละ เลือกเอา อืม อืม นุ่มหยำง่าย ส่ำนี้ก็ได้การแล้วครับพอได้หอมปากหอมคอพออิ่มพออยาก กิน มันกินดิบมันได้หลายโอ้กินสุกได้หลายอยู่ครับ เนื้อว่าจะ กินบ่ได้หลายอย่างเงี้ย ก็บ่กินกับข้าว อืม เพิ่งจะ พ้อกันครับผม ตั้งหลายเดือน เอาคือกินยากันพร้อม <laughs> ก็ดีทั่วไปมื้อนี้ครับเพิ่นหยุดโรงเรียนพอดีอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็เลย ไปรับเลยครับ โอ้ เขามีหิน โอ้แจ่วขมบ่ ว่าบ่ขมปานใด มันไม่ใช่ตามเรียบร้อยเลย ถ้าเพิ่ง นี่ครับเปลี่ยนใหม่เถอะ เอ่อ ไงบ่แห้งมันคือเก่าอยู่
ตาบินได้
อืม
อืม
พอแล้วครับจุมือไปก่อนมื้ออื่นกับคุณพ่อคุณแม่ครับ หลายๆคน
จักหน่อยจะกินลาบแมงสาบแล้วมัน เต็มเฮี้ยนเลย
กินเลย
อืม
อืม นี่ยังตับก็ยังหลายอยู่ครับ แบ่งทุกพ่อให้คุณพ่อจุ ก้อยมื้ออื่น อืมได้การคือเอาครับผม อ้วนเพิ่น นี่ล่ะแซ่บๆกับลูกครับผมมื้อนี้ ได้การแล้ว เอา หลับฝันดีครับตัว
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปนอนก่อนครับว่าซั่น สวัสดีครับ มากับ ซอยจุกับเพิ่นเลยรอบดึกครับผมอยู่ดีมีแห้งครับ ครับคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคนสวัสดีครับ